ผวนนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ราคาทองคำยังประเมินว่าความผันผวนอาจจะลดลงไปบ้างนะครับแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ
ครับ เอ่อก็เลยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ อ่ากรอบใช่ไหมฮะระยะสั้นนี้เราให้กรอบความเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่ดีครับ
เนื่องจากนักลงทุนเนี่ย ยังไม่แน่ใจในส่วนของทิศทาง
ครับทาง YLG นะครับประเมินในส่วนของ
เกี่ยวกับ ตัว government shutdown ของทางฝั่งสหรัฐนะครับว่าจะมีการ
ตัวแนวรับระดับ พันสามร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อ
อืม
คลี่คลายได้ภายในเร็ววันหรือเปล่า
ทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการย่อลงมาใน
ประกอบกับนักลงทุนเนี่ย
แล้วก็สามารถตัด
ยังคงไม่แน่ใจในส่วนของอารมณ์ตลาด
ทำกำไรได้
ว่าหากสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มเลวร้ายขึ้นมากๆ
ยังแนะนำนักลงทุน ที่ ถ้าราคาเกิด
จนกระทั่ง
อืม
การ
ไปถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
ของทองคำเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ลงทุน
ตัวเพดานหนี้สาธารณะเนี่ยถ้าไม่มีการขยับขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อ
ระยะสั้นนะครับ กรอบหากราคาหลุดระดับพันสามร้อย ลงมาที่ระดับ
ต่ออารมณ์นักลงทุนหรือต่อตลาดนะครับ
พันสามร้อยแปดสิบเก้า ตรงนี้เป็นจุดตัดขาดทุนนะครับ
อืมครับ แล้วก็ปัจจัยที่จะทำให้ทองคำ
แต่ว่าถ้าตัวราคาเนี่ยมีการขยับขึ้นไป
เอ่อลดลงเนี่ยเห็นหลายสำนักเขามีการวิเคราะห์นะฮะอย่าง Goldman Sachs นี่บอกว่า
บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรออกมาก่อน
ราคาทองปลายปีถึงปีหน้าอาจจะลดลงไป
แล้วก็ถ้า ราคาเนี่ย ขึ้นไปแตะแถวแถวระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแนะนำว่าให้เตรียมตัดขายหรือ
เหลือแค่หนึ่งพันเหรียญนี่ คุณวรุษดูเป็นยังไงบ้างครับ
position นะครับ โดย
ครับ
ตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดเหนือระดับหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าเหรียญครับ
ในส่วนของแนวโน้มหรือทิศทางราคาทองคำนะครับต้องเรียนอาจารย์พิเชนตามตรงว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืมนะครับ
ยังเป็นทิศทางในส่วนของขาลงนะครับ
ตั้ง stop loss ขาขึ้นไว้ที่เท่าไหร่ครับหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า
ไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะยาวนะครับแต่ว่าอาจจะต้องดูแล้วล่ะว่าในส่วนของ
มีการดีดขึ้นไปแล้ว
ดีดขึ้น
ณปัจจุบันเนี่ยถ้าในส่วน
ขายเอาไว้ล่วงหน้า
ครับ
ของปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยแนวโน้มยังเป็นลงต่อแต่ถ้าในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
แล้วราคาขยับขึ้นไปแนะนำให้ตัดขายบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าครับ
มีในส่วนของสถานการณ์
แต่ถ้าแนวแถวระดับหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบนี่ก็น่าจะเป็นจุด stop loss ที่
ความวิตกกังวลของตลาดเนี่ย ความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือเซฟเฮเว่นในตัวทองคำจะกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะ
ราคา อ่า เขาเรียก
อืม
ว่าตรงนี้ถ้ามีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาหนุนและก็สนับสนุนแรงซื้อ
มองไว้ใช่ไหมฮะเอาที่หนึ่งพันสองร้อยประมาณ
ใช่ครับแนะนำซื้อระดับหนึ่งพันสามร้อย
ในตัวทองคำมากพอนะครับอาจจะ
ครับ
ชะลอในส่วนของแรงซื้อของตลาดทองคำได้ครับ
และย่อซื้อบริเวณ ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามร้อย
การที่ราคาจะลงไปแรงๆหรือลงไปค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์ก็ได้ครับ
ในส่วนทางทองทองคำแท่งเป็นยังไงครับเหมือนกันไหมฮะความคิด
อืมนะครับเพราะว่าจริงๆทองคำเนี่ยต้นทุนการผลิตออกมาจากเหมืองทองคำเนี่ย
ครับ ในส่วนของทองคำแท่งยังแนะนำเป็นลักษณะเดียวกันครับก็ ในส่วนของ การตีราคาถ้าเป็นเงินบาทนะครับแถวแถวระดับ
ก็ตกออนออนหนึ่งก็
หนึ่งพันสามร้อย
ประมาณใกล้ๆหนึ่งพันสองร้อย
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นเงินบาทก็ประมาณ
เหรียญแล้วนะครับ
หนึ่ง
ครับ
อ่าแล้วเขาจะมาขายถูกๆนะครับหนึ่งพันสามร้อยเหรียญหรือว่าแค่พัน
หมื่นเก้าพันสองร้อยบาทต่อบาททองคำครับ ในส่วนของ ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ประมาณหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทต่อบาททองคำครับ
หนึ่งร้อยกว่าเหรียญอะไรอย่างนี้ก็คงจะลำบากนะฮะคุณวรุตครับ
ครับ
ครับ
ครับใช่ครับ
เอ่อแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้มีผลต่อราคาทองคำบ้างไหมครับ
ใช้ได้สักกี่วันฮะถึงสัปดาห์หน้าไหมครับ
ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังประเมินว่าถ้าราคายังไม่ได้มีการ
ครับ ในส่วนของค่าเงินบาทวันนี้นะครับ
break out นะครับหรือว่ายังไม่มีความชัดเจนเนี่ย
จะมีการอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทแล้วเนี่ยก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ
ในส่วนของโอ อี ซี ดีก็ยังสามารถในการ ใช้ได้อยู่นะครับ ในส่วนของแนวต้านสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยประเมินเอาไว้ที่
โดยวายแอลจีเนี่ยประเมินในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทเนี่ย
แนวรับเนี่ยระดับ หนึ่งพันสองร้อย
ถ้าในส่วนของกรอบที่เป็นกรอบราคาด้านบนเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเหรียญ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในส่วนของแนวต้าน
การอ่อนค่าสูงสุดเนี่ยน่าประเมินเอาไว้ที่ระดับประมาณสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับแล้ว
ที่ระดับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ก็ในส่วนของกรอบด้านล่างที่ประเมินว่าจะแข็งค่าเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์นะครับ
ในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนของทาง เอฟโอ เอ็มซีเนี่ยจะมีการเปิดเผย
ตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบ
ในส่วนของรายงานการประชุมวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ยี่สิบเจ็ด สตางค์สามสิบสตางค์นะครับ ก็คาดคาดการณ์ว่าอาจจะเคลื่อนไหวไม่มากนักแต่ว่าในส่วนของการอ่อนค่าเนี่ยยังมีแนวโน้ม
ยังอยาก จับตาดูผลในส่วนของรายงานการประชุมของเฟด ครับ
ซึ่งจะมีผลต่อการอยู่หรือการไม่อยู่ของ
ที่จะอ่อนค่าในระยะสั้นสำหรับวันนี้ครับ
คิ
อืมนะครับ
จะมาเร็ว
แล้วก็ปัญหาสหรัฐ shutdown กับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณวรุษครับ
debt ceiling นี่คิดว่า
ครับข
ขอบพระคุณครับ
เอ่อถ้ามันยืดเยื้อออกไปเขาบอกจะทำให้ทองคำลดลงจริงไหมครับคุณวรุษครับ
ครับ ครับ ดูราคาทองนะครับตลาดทองคำแท่งในวันนี้นะครับ ที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำนะครับรับซื้อที่บาทละหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบบาทและขายออกที่บาทละหนึ่งหมื่น
เอ่อจริงๆถ้าตรงนี้ขึ้นอยู่กับในลักษณะของ ในส่วนตัวผมเองนะครับผมประเมินว่าถ้าสถานการณ์เนี่ยเริ่มมีความยืดเยื้อ
เก้าพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนทองคำรูปพรรณนะครับ
หรือว่าไม่มีการตกลงกันได้ระหว่างเดโมแครตและก็ริพับลิกันนะครับ
รับซื้อที่บาทละหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทยี่สิบสี่สตางค์และขายออกที่บาทละ
นักลงทุนจะเกิดความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อาจจะมีการโยกเงินเข้ามาหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้างอิงโดย spot นะครับหนึ่งพันสามร้อยสิบหกดอลลาร์นะครับดอลลาร์ค่ากันอยู่คือ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก การ government shutdown หรือการปิดหน่วยงานภาครัฐเนี่ย
สามสิบเอ็ดจุดสามสี่ บาทดอลลาร์
เอ่อทำให้นักลงทุนผิดหวังไปแล้วรอบนึง
ราคาทองคำขยับปรับเพิ่มขึ้นมาสองบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ดังนั้นเนี่ยตลาดจึงไม่กล้าที่จะเข้ามาลงทุนในส่วนของตัวตลาดทองคำในระยะสั้นหรือพูดง่ายๆว่าไม่กล้าเข้ามาซื้อไร่นะครับ
ไปดูที่ค่าเงินกันนะฮะคุณกาญจนาผู้ประสานเสียงผู้จัดการ
อืม
อาจจะต้องรอดู
ศูนย์วิจัยและเศรษฐกิจมหภาค
จนใกล้ๆวันที่ประมาณวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับ สวัสดีครับคุณกาญจนาครับ
ว่าจะมีการขยับเพดานหนี้สาธารณะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ
มีโอกาสยังไม่ลดความผันผวน
อืม
ถ้าไม่มีการขยับขึ้นไปจริงๆเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
ยังคาดการณ์ว่าน่าจะกลายมาเป็นปัจจัยบวกกับที่ทางราคาทองคำนะครับ
จริงๆวันหนึ่งนี่อาจจะมีหลายรอบเลยก็
อืมเมื่อวานนี้เห็นชัดเจนเลยนะฮะทั้งทั้งแข็งทั้งอ่อนในวันเดียวกันแต่ว่าค่อนข้างจะกว้างเลย
เพราะว่าจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของปัญหาเกี่ยวกับเพดานหนี้สาธารณะเนี่ย ในประมาณช่วง
ค่ะ แต่ถ้าถอยไปดูภาพใหญ่
มิถุนาสิงหาของปี
ก็ดอลลาร์ก็กว้างนะคะ
สองพันสิบเอ็ดนะครับก็ดันให้ราคาทองคำ
ครับ
ทองคำขึ้นแบบก็ประมาณนะคะ
ขึ้นไปนิวไฮที่ระดับหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นเดียวกันนะครับ
ห้างโชว์กันดอลลาร์
อืมนะครับก็เอ่อทาง
ก็ประมาณห้าสิบดอลลาร์
ครับ
คุณวรุษกลับดูว่ามันน่าจะเป็นผลดีต่อทอง
ก็ไม่ไม่ผิดค่ะแต่ว่าเป็น เป็นเหมือนการรอ
มากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับทองคำมากกว่าครับ
ปัจจัยต่างๆที่ไม่แน่นอนอย่างที่ไม่แน่นอนและชัด
แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยยังอยากแนะนำให้นักลงทุนจับตาดูนะครับพร้อมกับ
ค่อยเตรียม ว่า ดอลลาร์จะมี ที่ฟื้นตัวได้ยังไง
วางในส่วนของกลยุทธ์ที่เป็นแนวรับแนวต้านเอาไว้นะครับ
ชัดดาวน์
ยังเป็น
อืม
เผื่อ
เรื่องของดอลลาร์ที่
หาก
ครับ
ตลาดไม่ได้รับข่าว
น่าจะ under pressure มากกว่า
ในในในทางที่ที่มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับก็จะได้มีการปรับพอร์ตหรือ
เรื่องของ shutdown เขาต้อง cancel trip
ปรับกลยุทธ์ได้ทันครับ
ที่จะมาเอเชียในหลายๆประเทศนะคะ
อืมนะครับ ก็แหมทองคำตอนนี้มาถึงช่วงปลายปีแล้วนะ
ก็กลับไปแก้ปัญหาเพราะว่าตอนนี้ shutdown ก็กำลังเข้าวันที่สี่แล้ว
ปกติปลายปีอ่าก็จะมีโบนัสออกมานะฮะอ่า
demand ยิ่ง มี impact ค่ะ
แต่ไม่มีสัญญาณอะไรที่ว่าจะจบลงง่ายๆเลยใช่ไหมขณะนี้
สามเดือนห้าเดือนบ้างหรือเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นดีมานด์ที่จะมาช่วยซื้อทองคำได้บ้างไหมครับ
ณขณะนี้ยังค่ะแล้วก็ เข้าใจว่าหลังจากที่เขา
ครับ
ปัญหาแรกเนี่ยมันไม่ทันแล้วคือเรื่อง shutdown
ใน ในตัวที่ในตัว demand จริงๆอะนะครับ
ปัญหาที่สองเนี่ยก็เป็นไทยรัฐที่ค่อนข้างขึ้นนะคะ
เอ่อเนื่องจากตอนนี้ตลาดยังอยู่ในส่วนที่เป็นทิศทางขาลงแล้วก็มุมมองนักลงทุนเนี่ย
แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นมากขึ้น
อาจจะมองในส่วนที่เป็นในในลักษณะที่เป็นเชิง
ก็หลังจากนี้ก็คือต้องไปดู
ครับ
ลบนะครับ
ณตอนนี้
ประกอบกับ
เหมือนกับว่าทางฝั่งริพับลิกันเนี่ยก็พยายาม
ในทางฝากฝั่งที่จะเป็นอินเดียแล้วก็จีนเนี่ยเอ่อ
จะมีหลายๆมาตรการ
ตัวอินเดียเองก็มีมาตรการคุมเข้มเข้ามาจากจากทางภาคพื้นเศรษฐกิจนะครับ
ที่ แล้วก็เหมือนเขาเจรจาเพื่อให้การขยับเพดานหนี้เนี่ยมันลดลงได้
เอ่อทางทางภาษีการนำเข้านะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อ demand ของตลาดโลกมากนักนะครับแต่ว่าถ้าในส่วนของ demand ที่เป็นในส่วนของราคาภายในประเทศเนี่ย
ก็ คนเริ่มคุยกันลง เอ่อไอตัวร่างกฎหมายนี้เนี่ยก็ไม่รับการสนับสนุนจากเดโมแครต
ทาง YLG ยังประเมินว่าอาจจะ
ครับ
ก็
มีในส่วนของ
อืม
ภาพเลยนะคะ
แรงซื้อในส่วนของตัวทองคำแท่งหนาแน่นอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของรอบที่แล้วที่ราคามีการทิ้งตัวลงไปแรงๆเนี่ยราคาทองคำในประเทศก็ไม่ได้มีการอ่อนตัวลงไปตามเนื่องจากในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทมีการเข้ามาพยุงราคาภายในประเทศเอาไว้นะครับ
อืมนะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วทองคำจากจุดตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญอะไรอย่างนี้เนี่ยคุณวรุวรุษดูว่าจะย้อนกลับลงไปเห็นเลข สองพันสองร้อย กว่าเหรียญได้อีกหรือเปล่าครับ
ครับเออในในระยะสั้นนะครับ ถ้าในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยมีการหยุดหลุดในส่วนของกรอบแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
เอ่อมีโอกาสที่ราคาจะลงไปหาในส่วนของแนวรับถัดไประดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ในส่วนของโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างจะวัดว่าราคาทองคำจะมี new low หรือเปล่านะครับ เพราะว่า low รอบที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอกาสที่จะย่อต่ำกว่าระดับ ไปทำ new low ใหม่เหนือต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีนะครับ แต่คิดว่าโอกาสที่จะย่อหลุดระดับ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าในส่วนของแรงซื้อเอ่อหรือว่าจากกราฟเนี่ยถือว่ารอบการดีดตัวหรือว่าแรงซื้อรอบนี้ถือว่าค่อนข้างดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ
อืมนะครับก็เรียกว่าทองคำนี่จริงๆในระยะยาวก็ยังน่าจะขยับสูงขึ้นได้นะฮะคุณวรุษครับ
ใช่ครับยังถือว่าการย่อตัวลงมายังมีแรงซื้อที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับ
อืมนะฮะเพราะว่ายังไงไงทองคำเนี่ยก็เลอค่าอมตะนิรันดร์กาลนะฮะของจริงของแท้เพราะอยู่มา ห้าพัน ปีแล้วนะครับ บางคนบอกดีกว่าเพชรซะอีกนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเวลาจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนี่ ทองก็เหมือนเงินเลยนะฮะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับเพชรยังต้องหาคนมาส่องมาดู <laughs> มาพิสูจน์ว่าน้ำจริงหรือไม่จริงเพชรแท้หรือไม่แท้อะไรต่างๆนะฮะแต่ทองนี่เปลี่ยนเป็นเงินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะฮะ
ครับถือว่าสภาพคล่องค่อนข้างสูงแล้วก็มีมาตรฐานในส่วนของการประเมินราคาค่อนข้างมาตรฐานครับ
อืมครับ อืมนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษจาก วาย แอล จี มากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์พิเชียรครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอ่าคุณวรุษนะครับรุ่งขำนะฮะแหมนี่ก็หนุ่มรูปหล่อเลยนะฮะดูรูปอของคุณวรุษแล้วนี่แหมใช้ได้เลยละฮะนะครับก็แต่มีความรู้อีกต่างหากนะครับก็เอาละครับแล้วก็อย่า